สวัสดีครับ ผมวรพงษ์ทองแดงครับหรือครูต้นครับ ครูประจำแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเข้าหัว RJ สี่สิบห้า หัว RJ สี่สิบห้า ครับ เราจะใช้สาย ยู ที พี ครับ สาย ยู ที พี มีหลายแบบมีหลายชนิดนะครับ แต่วันนี้ครูจะมายกตัวอย่างโดยใช้สาย ยู ที พี แบบ แคท ห้า อี นะครับ เหตุผลที่ใช้ แคท ห้า อี ครับ เนื่องจากปัจจุบันนะครับ การทำงานหรืออยู่ตามออฟฟิศหรือตามบ้านทั่วไปครับ ความเร็วอินเทอร์เน็ตยังมีความเร็วอยู่ที่หนึ่งกิกะบิตครับ เหตุผลที่ใช้สาย แคท ห้า อี ครับ เพราะว่าความเร็วหนึ่งกิกะบิต แคท ห้า อี เส้นตัวนี้มันสามารถรองรับได้ครับ อ่ะครับ วันนี้เรามาดูว่าอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างครับ หนึ่งนะครับ หัว RJ สี่สิบห้า ครับ ตัวนี้ครับ หัว RJ สี่สิบห้า ครับผม สองนะครับ นี่สำคัญเลยครับ สาย สาย ยู ที พี ครับ แคท ห้า อี ตัวนี้ครับ สามครับ ตัวเช็คสัญญาณครับ Cable Test ตัวเช็คสัญญาณครับ ต่อไปครับ ตัวนี้กรรไกรครับ ขาดไม่ได้ครับ เวลาเราตัดสาย ตัวนี้นะครับ คีมหนีบหัวแลนครับ เรามาดูขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรกมีอะไรบ้างครับ ขั้นตอนแรกเราจะใช้กรีดประมาณนี้นะครับ กรีดกรีดสายสีขาวนะครับ เพื่อจะให้เจอสีทองแดง บางคนบางท่านถนัดใช้คัตเตอร์ก็ใช้คัตเตอร์ได้นะครับ หรือใช้ถนัดกรรไกรก็ใช้กรรไกรได้นะครับ พอเปิดออกมาแล้วครับ เราจะเห็นสายแบบนี้นะครับ มีสายสีขาวตัวนี้ ให้เราตัดเส้นใยสีขาวออกก่อนนะครับ โอเค เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับเนาะ เราแยกสายออกมาก่อนนะครับ ท่านจะเห็นว่ามันเป็นสีคู่เกลียวนะครับ ท่านเอาออกก่อนครับ สีคู่เกลียว ท่านแยกเส้นสายก่อนเนาะ แยกเพื่อท่านจะได้เรียงสายได้ถูกต้องครับ นี่อาจต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับ อ่ะ มาดูเส้นแรกครับ การเข้าเส้นจะมีอะไรครับ เส้นแรกครับ ขาวส้มครับ ขาวส้ม แล้วก็ส้มครับ สักพักขาว เขียวครับ น้ำเงิน แล้วก็จะเป็นขาวน้ำเงิน เขียว ขาวน้ำตาลน้ำตาลครับ โอเคครับเมื่อเราได้ เส้นแบบนี้แล้วให้เราเอาหัวแม่มือเราบีบครับ บีบเพื่อล็อกสายไว้จากนั้นเรารวบเข้ามาครับ รวบเข้ามา เราก็มารีดครับ ตัวนี้ครับต้องใช้เวลารีดหน่อยนะครับเนาะ นี้ใช้เวลารีดหน่อย โอเคครับ เรารีดไปสักพักเนาะ ให้สายมันตรง มันไม่บิดโค้งงอนะครับ พอเราได้ประมาณนี้เราตัดข้างหน้าครับ ตัดหน้าปลายสาย ตัดจำนวนที่เราต้องการครับ จำนวนที่เราต้องการคืออะไรครับ ทุกคนจะมีความมองว่าเส้นเราจะยาวจะสั้น ไม่เหมือนกันแต่ให้เอาที่พอประมาณครับ พอประมาณที่เราจะกดเข้าไปในหัวได้ ครับ อย่างผมตัดเนาะยังไม่ตรงเนาะครับเนาะ เราจะตัดให้มันตรงอีกรอบหนึ่งครับ ให้มันตรงอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะเราจะเข้าหัว ครับเมื่อเราได้แบบนี้เลยครับต่อไปขั้นตอนต่อไปครับ เราจะเอาหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า ครับตัวนี้ครับหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า เราหงายนะครับเราไม่เอาตัวนี้ขึ้นครับเราหงายเพื่อที่จะเอาสายดันเข้าไปครับ เวลาเข้าดูตรงนี้ด้วยนะครับ อย่าให้สายมันออกมาแบบนี้เยอะครับ เหตุผลที่ไม่ให้สายออกมาแบบนี้เยอะเวลามันหักโค้งงอมันหักสายได้เราให้มันไปที่สุดครับให้ตัว ปลอกสีขาวเข้าไปได้เยอะที่สุดครับ ดังนั้นครับสำคัญที่สุดดูตรงนี้ด้วยนะครับ ว่า ท่าน ดันเข้าไปแล้วมันขึ้นสุดไหม ถ้าไม่สุดครับสายทองแดงตรงนี้มันจะไม่ทำงานเวลาเราเสียบเข้าไปในตัวคอมพิวเตอร์เนาะหรือสวิตช์ฮับต่างๆ ท่านดันเข้าไปเรียบร้อยเนาะครับหนึ่งข้างดันเข้าไปปุ๊บ ให้เราเอาตัวคีมหนีบครับ คีมหนีบเอามาหนีบครับ นี่นะครับผมสาธิตให้ดูครับ เข้าไปแล้วเรากดครั้งแรก แรงครั้งแรกครับกดเข้าไปเลยครับครั้งเดียว แล้วก็ปล่อยครับแล้วมันจะมีตัวล็อกครับท่านกดตัวล็อกได้เลยครับอ่าปล่อยมา หนึ่งข้างเสร็จไปแล้วครับหนึ่งข้างเสร็จไปแล้ว อีกข้างครับ อีกข้างครับ อีกข้างก็เหมือนกันครับ เราปอกสายสีขาวกันครับ ตามความถนัดนะครับบางคนใช้คัตเตอร์บางคนใช้กรรไกรครับไม่ว่ากันครับตัวนี้ ความถนัดครับ อย่างผมถนัดกรรไกรผมก็จะเอากรรไกรครับ มันเหนียวนะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราตัดไหมสีขาวออกก่อนครับ จากนั้นเหมือนเดิมครับเหมือนครั้งแรก เราเรียงแปดเส้นออกก่อนครับ เรียงแปดเส้นออกครับ เราเรียงออกมาก่อนครับ เส้นแรกคืออะไรครับขาวส้มครับขาวส้มแล้วก็ส้มนะครับ ขาวเขียวครับขาวเขียว ขาวเขียวน้ำเงิน ขาวน้ำเงิน เขียวขาวน้ำตาลน้ำตาลครับเหมือนเดิมครับกดบีบตรงนี้ครับ กันสายมันเลื่อนเนาะเราล็อกไว้แล้วก็รวบลงมา รวบลงมา การจัดสายนี่ก็ลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่าสายมันบิดมันเบี้ยวเราก็พยายาม รีดรีดมันนะครับ รีดให้มันเข้า หากันให้ได้ครับ สายมันอาจจะมีการบิดโค้งงอแบบนี้บ้างครับ เราก็ มาจัดสาย ก่อนที่เราจะรีดครับมาจัดสายเรียงมาครับ ตรงนี้อาจจะลำบากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า สายที่เรียง มันมีการ พันกันมาครับ เราก็พยายามมาเรียงสายนะครับ พยายามเรียงสายนิดนึง เพื่อ เวลาเราเข้าหัวมันจะไม่ลำบากครับ จะมีความยุ่งยากอยู่ตรงนี้นิดเดียวเองครับ ครับเมื่อเราเรียงสายได้ถึงแปดอันแบบนี้นะครับ เรารีดสายรีดสายรีดสายครับ เราตัดตัดปลายแป๊บหนึ่งครับ เหตุผลที่ตัดปลายครับบางทีปลายมันไม่เสมอกันแต่เราตัดแต่แรกว่าเรามาตัดให้มันดูเป็นระเบียบก่อนครับก่อนที่เราจะเอาเข้าหัวครับเมื่อเราได้แปดเส้นของเราเรียงตรงแล้วนะครับจากนั้น เราเอาเข้าหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า ครับ โอเคครับเราดูด้วยนะครับว่าฝั่งนี้มันตรงไหม เมื่อเข้าแล้วครับ เราก็เอาคีม หนีบหัวสายครับ มาหนีบล็อกมันไว้ครับเราดูด้วยนะครับตันที่สุดแล้วก็กดเข้าไปแรงๆครับครั้งหนึ่ง แล้วก็ปล่อยครับ จากนั้น เราจะได้สาย อาร์ เจ สี่สิบห้า พร้อมใช้แล้วครับแต่แต่นะครับ สาย อาร์ เจ สี่สิบห้า นี้เราจะยังใช้ไม่ได้ครับเหตุผลที่ยังใช้ไม่ได้ครับเรายังไม่รู้เลยว่า เราเข้าหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า ถูกไหมครับ เหตุผลที่เข้าถูกไหมเราต้องใช้ตัว test test ก่อนครับ test ยังไงครับ เราจะ test โดยการเอาหัวเข้า สองฝั่งครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาตัวนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เพื่อที่ดูว่า สายทั้งแปดเส้นครับทั้งสองฝั่งมันวิ่งแปดเส้นไหมครับบางทีบางท่าน อาจจะใส่ผิดครับสลับเส้นเป็นเส้นสองไปเส้นสามเส้นสี่อย่างนี้ครับเวลาเราใช้งานจริงๆมันจะใช้งานไม่ได้ครับ นะครับเรามาดูวิธีการ test กันเลยครับ นะครับ เมื่อเรา นำสายทั้งสองเส้นเสียบเข้าไปแล้วนะครับจากนั้นเรามาเปิดเครื่องครับเพื่อเช็คสาย ครับตอนนี้กำลังวิ่งแล้วครับดูพร้อมกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโอเคครับเมื่อสองเส้น วิ่งหนึ่งถึงแปดเหมือนกันครับแปลว่าเส้นนั้น ใช้ได้ทันทีครับ ครับผม วันนี้ ครูมาสอนวิธีการเข้าหัว RJ สิบห้า ก็ มีความรู้เคล็ดลับต่างๆครับแค่นี้นะครับส่วนนักเรียนท่านไหนสนใจ อยากเรียนต่อในสายต่อๆไปครับติดตามชมในคลิปหน้านี้นะครับวันนี้ครับครูต้นขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ